เดี๋ยววันนี้เราจะตัดแต่งกิ่งใหม่เลยนะคะ เพราะว่าน้องยาวระยงระเยงระยางมากเลย ไปเปลี่ยนหมวกมาเป็นแบบว่า <laughs> ปิดหน้าเพราะว่ามันต้องต้องตัดน้องนะคะ ช่วงที่แบบว่าแดดจัดนะคะ อันนี้รีบตัดเดี๋ยวเย็นนี้ฝนน่าจะตกอีกไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่มันไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันรับน้องจะรับลมเยอะนะคะ ช่วงหน้าบ้านตรงเนี้ยแล้วน้องก็แตกกิ่งตัดเยอะเลยนะคะ แต่เหลือใบไว้บ้างนะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เวลาตัดดูทิศทางตาที่พุ่งออกข้างนอกนะคะ แล้วก็ตัดแบบนี้ ตัดให้ดูก่อน อย่างนี้นะคะ สมมุติว่าตาอยู่ทางนี้เราก็ตัดเฉียงด้านนี้นะคะ เห็นไหมคะ เวลาที่ฝนตกน้ำจะได้ไหลลงมา ไม่ไหลลงตรงนี้นะคะ ไหลออกมานี่ โอเคนะ เดี๋ยวตัดกันเลย เร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าร้อนมาก อันนี้เกือบจะเป็นตัดหนักเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าเมย์ตัดออกครึ่งหนึ่งของของทรงพุ่มเลยนะคะ แต่น้องแข็งแรงแล้วนะคะ ต้นที่จะตัดอย่างนี้ได้ต้องเป็นต้นที่น้องแข็งแรงนะคะ อันนี้อายุสามปีแล้วนะ ลงบ่อตรงนี้มาน่าจะ ปีครึ่งสองปีได้ค่ะ ต้องเป็นต้นที่แข็งแรงนะคะ ถึงจะตัดหนักได้ แล้วหน้าฝนอย่างนี้ด้วยโอกาสที่น้องถ้าเป็นต้นเล็กๆน้องตายได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องจะไม่เหลือใบใช่ไหมเพราะเราตัดหนักอะใบเหลือน้อย เดี๋ยวพอตัดเสร็จแม่เมย์ก็จะอัดโบกาฉิให้น้องเลยนะคะบำรุงให้แตก คือเราปล่อยดอกไปสองรอบที่เราไปทำชา น้องก็เลยแบบกิ่งเล็กและรอบดอกรอบเนี้ยดอกเล็กนะคะ เราก็เลยจะต้องพักบำรุงน้องอย่างเดียวเลยตอนนี้ ดูทิศทางนะคะ ว่าเราอยากจะให้น้องแตกพุ่มไปทางไหนเนาะ น้องเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ บิชอป มีไดแบ็กด้วยนะ เย็นนี้ก็ใส่โบกาฉิเลยนะคะ น้องสูงมากเลย กิ่งไหนที่มันแบบว่าเป็นกิ่งเล็กๆนะคะ ไม่สมบูรณ์เราตัดออกเลยนะคะ เพราะว่า ต้นจะได้ไม่ต้องไปเลี้ยงส่งสารอาหารให้นะ เอาที่กิ่งมันแบบว่าอวบๆใหญ่ๆนะคะ ร้อนมาก แต่ถ้าไม่ตัด คือเราตัดตอนนี้ช่วงที่แดดร้อน ถ้าฝนตกตอนเย็นมันก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเหมือนกิ่งมันแห้งแล้ว โดนแดดเผาปิดบาดแผลไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราตัดตอนที่มันเย็นกว่านี้ น้องฝนตกปุ๊บน้องก็ตายังไม่แห้งอย่างเงี้ยเชื้อโรคก็จะเข้าพอฝนตก เพราะว่าเชื้อโรคมากับฝนเลย ตอนเช้าสมมติกลางคืนฝนตกตอนเช้าเราต้องล้างใบนะคะ ถึงน้องจะชุ่มก็แค่ล้างใบเฉยๆนะ เพื่อให้เชื้อโรค ต่างๆอ่ะ มันหลุดออกไปไม่เกาะอยู่ที่ใบนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะ เพราะเดี๋ยวน้องก็แตก เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าหลังจากที่เราตัดไปแล้วน้องแตกไปขนาดไหนนะ ใช้เวลากี่วันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่โบกาชิใช่ไหมหลังจากตัดเสร็จ มาดูว่าใช้น้องใช้เวลากี่วันน้องถึงแบบว่าแตกกิ่งก้านสวยนะคะ โอเค เรียบร้อยหมดค่ะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าตรงข้างในอ่ะ มีกิ่งที่แบบว่ากิ่งเล็กๆที่ไม่ได้ช่วยในการเติบโตไหมเราก็ตัดออกเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่แย่งสารอาหารนะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เราก็ จะปล่อยดอกอีกทีคือช่วงหนาวเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะบำรุงอัดปุ๋ยอัดโบกาชินะคะ ช่วงนี้ต้องคอยพ่น ไตโคเดอร์มานะคะ เพื่อกำจัดเชื้อรานะ เพราะน้องไม่มีใบเดี๋ยวราลง ใช่ค่ะ
เราตัดแต่งน้องไปหนึ่งต้นนะคะ ก็จะมีเลดอีเดนสีแดงสวยนี่นะคะ เดี๋ยวน้องก็จะไปบานในแจกันนะ เราจะเอาไปไว้ปักแจกันนะคะ ตัดแต่งไปแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ไหวอะน้องแบบว่าพับ เพราะว่าฝนมันตกนะ เราก็เลยตัดแต่ง
มาค่ะ หลังจากเราตัดน้องมาเสร็จนะคะ เราก็ เอาน้ำใส่นะคะ <coughs> แล้วก็ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อให้น้องอยู่ได้หลังหลายวันนะคะ เวลาเราปักแจกันเนาะ เด็ดใบออกหน่อยนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องก็จะไปบานนะคะ คือเราตั้งแจกันไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ พอเวลาที่เราเลิกใช้ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเราก็เก็บน้องเข้าตู้เย็นแล้วตอนเช้าก็เอาออกมาตั้งที่ทำงานใหม่นะ เมย์ใช้วิธีนี้นะคะ น้องก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ อย่างเลดอีเดนอย่างเงี้ยน้องค่อนข้างแบบว่าบานทนนะคะ ก็จะอยู่ได้นาน แต่อันนี้นะคะ ก็จะอยู่ไม่นานเท่าไหร่นะสีม่วงแน่แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ แจกันกุหลาบนะคะ ไว้ใช้เป็นอาทิตย์เลยนะ หลังจากเราตัด เพราะว่าถ้าตัดทิ้งไปเราก็เสียดายน้องเนาะ ก็แค่ใช้น้ำตาลแค่นี้ค่ะ ตอนนี้งานก็เข้าเราแล้วนะคะ เมื่อกี้เราตัดแต่งน้องไปแค่ไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวต้องมารอลุ้นว่าน้องจะรอดไหมนะคะ ว่าน้องจะเป็นไดแบ็กบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวฝนหยุดตอนเย็นเราใส่ โบกาฉินะคะ ตกหนักมาก มาค่ะฝนหยุดแล้วนะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็นนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ย โบกาฉินะคะ ถอนหญ้าออกก่อนนะ ตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะก็ใส่โบกาฉินะคะต้นนี้ใส่สองกรัมนะ โอ้ย น้องจะได้แตก วันนี้ก็จะใส่ทั้งสวนเลยนะคะพร้อมๆกัน ต้นนี้นะคะทีโรสที่เพิ่งปลูกไปนะคะ เดี๋ยวเราใส่โบกาฉิโซนนี้ด้วยนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะ
ไปยาก
ใส่กระบองเพชรด้วยนะคะ เราค่อยรดน้ำพรุ่งนี้เช้านะ เอ ร้อนมาก โอเคหมดนะ ละหนึ่งกำมือนะ
เดี๋ยวเมย์จะแปะเอ่อ เฟซพี่ที่เขาขายโบกาฉินะคะ อันนี้เราไม่ได้แบบว่าได้เปอร์เซ็นต์อะไรจากเขานะ แต่ว่าคือเขาใช้ดีแล้วเราก็เลยอยากบอกต่อ เพราะว่า คลิปก่อนนะคะ มีคนถามเยอะว่าซื้อได้ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะแปะ แปะ เฟซบุ๊ก ไว้ให้นะคะ อันนี้นะคะเป็นเนื้อของน้องโบกาฉินะ โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะ ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วทั้งสวนก็ใช้ประมาณสองกระสอบนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะ บ๊ายบาย